ค่ะขณะเดียวกันนะคะพื้นที่จังหวัดระยองก่อนหน้านี้ในช่วงที่มีข่าวเรื่องของการติดเชื้อของทหารอียิปต์นะคะต้องยอมรับว่าช่วงเวลาที่เขาเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้ามีเด็กนักเรียนมากกว่าสองร้อยคนนะคะที่ไปเดินอยู่ในห้างแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญค่ะที่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดระยองประกาศปิดเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะสามวันด้วยกันสองร้อยเจ็ดสิบสี่แห่งท่านผู้ว่าออกมาบอกแล้วนะคะในเมื่อผลตรวจออกมาว่าทุกอย่างเนี่ยปกติเรียบร้อยดีเดี๋ยวโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะจะกลับมาเปิดดำเนินการเรียนการสอนอีกครั้งวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะขณะที่ชาวระยองเองตอนนี้ก็บอกว่าคลายความกังวลใจลงไปแล้วนะคะหลังจากที่ผลการตรวจเชื้อผู้ที่มีความเสี่ยงในพื้นที่ของจังหวัดระยองนั้นผลออกมาแล้วว่าไม่พบเชื้อค่ะมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวระยองด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหยุดยาวปลายเดือนนี้เนี่ยอยากจะให้สถานการณ์ที่ระยองกลับมาเป็นปกติได้มากที่สุดนะคะประเด็นที่หลายฝ่ายวิตกกังวลก็มาจากกรณีของกลุ่มทหารอียิปต์นี่แหละค่ะที่เข้าไปในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็มีหนึ่งในนั้นเป็นผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นำมาสู่การปิดสถานศึกษา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะแล้วก็กระทบกับการใช้ชีวิตของประชาชนกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองคุณสุรศักดิ์เจริญสิริโชติยอมรับค่ะสาเหตุหลักเลยที่ต้องปิดโรงเรียนมากกว่า สองร้อย แห่งเนื่องจากว่ามีสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งซึ่งมีระบบติดตามตัวนักเรียนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าหลังเลิกเรียนมีนักเรียนประมาณ สองร้อย กว่าคนนะคะที่เดินทางไปที่ห้างแฟชั่นหรือว่าห้างแหลมทองเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานักเรียนจึงถือว่ามีโอกาสเป็นกลุ่มเสี่ยงทางโรงเรียนก็เลยประกาศปิดโรงเรียน สาม วันนะคะจากนั้นโรงเรียนต่างๆทั้งในอำเภอเมืองและอำเภออื่นๆก็เลยประกาศปิดตามไปด้วยโดยไม่ได้มีการตรวจสอบก่อนว่ามีนักเรียนมีผู้ปกครองหรือว่าบุคลากรของโรงเรียนมาในห้างในวันดังกล่าวหรือเปล่านะคะโดยการปิดโรงเรียนไม่เกิน เจ็ด วันก็ถือว่าเป็นดุลยพินิจของทางโรงเรียนอยู่แล้วแต่ว่าจากนี้ค่ะจะให้ทุกโรงเรียนแสดงเหตุผลว่าปิดเพราะอะไรเพื่อเป็นการป้องกันความตื่นตระหนกที่จะเกิดขึ้นได้อีกนะคะท่านผู้ว่ายืนยันค่ะคุณผู้ชมคะวันจันทร์ที่จะถึงนี้ทุกโรงเรียนพร้อมเปิดเรียนตามปกติแน่นอนค่ะ ไปดูความเห็นของชาวจังหวัดระยองกันบ้างนะคะคุณชรินทร์แสงเงินเป็นหนึ่งในคนที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้คนระยองส่วนใหญ่เขากลัวค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นการระบาดของโควิดรอบสองหรือไม่แต่หลังจากผลการตรวจออกมาไม่พบเชื้อตัวเองก็สบายใจและคลายความกังวลลงไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องทำก็คือการดำเนินมาตรการทางสาธารณสุขที่ทำอย่างเข้มงวดไม่ประมาทเลยนะคะทั้งการสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมและการล้างมือบ่อยๆส่วนบรรยากาศในสถานศึกษาหลายแห่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะช่วงเวลาที่ปิดการเรียนการสอนก็ มีการทำความสะอาดกันครั้งใหญ่เลยนะคะ เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการเปิดการเรียนการสอนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ อย่างเช่นที่โรงเรียนวัดบ้านฉาง เจ้าหน้าที่ก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดตามห้องเรียน สถานที่ต่างๆ บริเวณโดยรอบนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะเปิดเรียนในช่วงวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ